อ่ะโอเค กลับมาเจออีกครั้งใน part นี้
เพื่อนบอกไม่ต้องกลัวแมงมุม อ่ะแล้วใครจะกลัวแทนผมล่ะอะไร มึงไปไป
พวกพี่มีชุดอะไรกันตอนนี้คือโอเคหรือยัง
ชุดเดท
พี่มีชุดโอ๊กอย่างเดียวน้องชุดกาก
พี่ชุดโอ๊ก
ย่ามีกระอก ย่ากระอก
โอเคเดี๋ยวถ้างั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมทำทำชุดให้พวกพี่แล้วกันชุดไอ้แมลงเต่าทองผมจะไปล่า
กออก กระโจมอก
เดี๋ยวกูไปหาหัวมอดก่อนเว้ยไปทำหน้ากากกันแก๊ส
เฮ้ย ไอปลาบ้ามันจะแดกกูหรือเปล่าวะเฮีย เอาเฮ้ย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 ไอ เนื่องจากที่เราได้กระดูกมาแล้วเราจะคราฟเป็นมีดกระดูกขั้นสองได้นะครับอันนี้ก็จะเอาไว้ตัดนะเป็นพวกพืชเวลสองนะครับ
นอน
ไม่รู้นอนแล้วรู้แค่นอนแล้วแค่นั้น
เนี่ยสองแล้วเนี่ยสองแล้วเนี่ย
กูนอนละไอ้ย่ามึงยิงอะไรข้างบนหัวกูเนี่ยนอนย่า
อ่ะนอนแล้วนอนแล้ว
นอนไม่หลับ หลับไปตื่นอ้าว
It's a go for molecular reduction. Spacer is primed. All tucked in with the outfits and backpacks they were snatched in.
การอ่าน ค่ามวลกายอยู่ในช่วงที่ยอมรับได้
Body mass readout is in acceptable range.
การเสื่อมสภาพของผิวหนังมีน้อย สัญญาณ ชีพของตัวทดลองมีความเสถียร
Specimen vitals are
และคงที่ดูเหมือนว่าเราจะ
stable and holding.
ทำได้ แล้ว
Looks like we've done it.
ทำได้ดีมากทุกคน
Great job, everyone.
มาทำการทดสอบอีก
Let's set up three more trials for replication.
สามครั้งสำหรับการจำลองกันเถอะ อาขอโทษนะที่ ทำงานเลี้ยงของคุณพังแต่กระทรวง
Uh, sorry to crash your party.
กลาโหมมาถึงก่อน
The Defense Department has arrived early to discuss Project Orc.
เวลาเพื่อหารือเกี่ยวกับโครงการโอ อาร์ ซีผู้
The director needs you to be present at the meeting.
อำนวยการต้องการให้คุณอยู่ที่ประชุม ไม่แน่ใจเลย ว่าอะไรแย่กว่ากัน
Not sure what's worse, our director or a three-hour meeting with the military.
ผู้อำนวยการของเรา หรือการประชุมสามชั่วโมงกับกองทัพ โอเคเป็นเหตุการณ์
That wasn't my favorite thing.
การทดลองอะไรบางอย่างอีกแล้วนะครับ ฝันร้ายจริงๆเลย ผมไม่ไหวแล้ว ผมกลัว
เอ้ยเปิดเลยไม่ได้เต่าทองไง
ใช่ไหม
พี่พี่จะเปิดเพื่อ
กูเปิดเลยละกัน
อ่ะอ่ะอ้าวพี่ไอ้อยู่กับพี่โอ้โห
แบกมาจากล่าเต่าทอง
แบกล่าเต่าทองอ้าว
โอเคพี่อยู่อยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ไอ้วินช่วยด้วย
เบลล่าดิ ผมขออนุญาตไม่ได้ช่วยเหลืออะไรนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาที่รูรังของหลักแด้ตรงนี้นะที่เราเหมือนจะตัดไอ้ตรงนี้ไม่ได้มันเป็นเถาวัลย์กันไว้อยู่มาดูว่ามันคืออะไรกันนะ อ่ะเรียบร้อยมันคืออะไรอ่ะ ฟันกรามน้ำนมยักษ์เอาว่ะ
ระวังแมงมุมเดี๋ยวบ้าน มันต่อยแบ็คพีทเกือบตายอ่ะ
โอเค
เฮ้ยแบ็คจะมาตายอะไรแค่นี้เหรอวะ
หรอ
เฮ้ยเฮียมันต่อยแล้ว
อ้า
ย่ามันขึ้นนะเว้ยย่ามันรู้ป่ะมันขึ้นนะเว้ย
<laughs>
เอาแบ็คนี่หว่าแบ็ค
ไอ้เหี้ยมันเป็นอะไร
อะไรพี่
ไม่ใช่เรา
นักหนาวะพี่อาเดี๋ยวฮะไอ้ เป็นโรคตีเพื่อนโฟเบียเหรอฮะอะไร
พี่แบ็คมันจะฆ่าผม
ไอ้เกียร์เว้ยไปหาไอ้คนลิ้นโอ้โหไม่โคตรไกลแม่น้ำ
อยู่ที่นี่ไม่ได้ผม ผมอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว พี่โอ้ยช่วยด้วยมันดักผมที่บ้านเลย พี่ผมโดนคนหัวโล้นไล่ยิง
ไอ้วินตรงตรงมึงได้ขนลิ้นปะวะ
กูซ้ำศพ กูซ้ำศพด้วยกูซ้ำศพด้วยกูซ้ำศพด้วย
เดินเดินมาพี่เดินมาพี่มันอยู่ใกล้ๆบ้านที่เดิมอ่ะพี่พี่ไอเอากี่อันเอาสี่อันนะ
เยอะเยอะ สามสิบ
เอาไปทำบ้าอะไรวะ
ไม่ได้เจอแมลงเต่าทองบอกเลยเด้อหาไว้หาไว้ น่าจะดีสุดแล้วปะใน tier สองอะเต่าทองอะ
อืมหัวมันไม่มีผมด้วยแมลงเต่าทอง เนี่ยผมเจอเต่าทองหนึ่งตัวละแต่ผมไม่ไม่บอก
เพื่ออะไรวะไอ้สัส
ย่า
ทำไมเขาต้องเขาต้องต้องเรียกว่าเต่าทองวะพี่
ถ้าเป็นเต่าบินมันจะเป็นน้ำน้อง
จะให้เรียกเต่าโล้นเหรอ
ถ้าดาบบินมันเป็นน้ำได้ไหม
โอ้โห อร่อยเลยดิ
ถ้าเป็นเต่าโล้นจะต้องเป็นเองน้อง
<laughs>
พี่เตรียมตัวโดนเลยอ่ะผีหัวโล้นเข้าสิงมาแล้ว
เออ ก็น่าโดนรูปอะ
เฮีย อยู่กับคนละยำแบบนี้เนี่ย
จริงๆมันไม่ควรเว้ยอ่ะรู้ป่ะไม่ควรตีกันอยู่แล้วป่ะวะ
เออ จริงผมเห็นด้วยพี่เลยเนี่ยมันไม่ควร เนี่ยโดนอีกแล้วเนี่ยดูพี่ผมแล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
ทำบ้าอะไรกันอยู่เฮ้ย
อ่าเนี่
เขาให้ไปหาแมงแบนก็ให้ไปหาแมงจีนูนให้ไปหาแมงขี้โป่มไปไปไปหาวะ
ย
แมงอะไรมันว่าย่า
เออจริงพี่
อืม
มันกิบวงกินูนอะไรมันว่า
อ่ะซึ่ง quest ต่อไปจริงๆ เขาให้เราไปกู้คืนชิปตัวต่อไปนะหน่วยความจำของเบิร์กแอลนะก็คงเป็นตรงนี้อ่ะที่เรายังไม่ไปอ่ะก็ตรงนี้แหละ นี่ไงเนี่ยเนี่ย Super Tech เนี่ย โอ้โหยังขายหลายชิปเลยปะเนี่ยแป๊บนึงนะ น่าจะยังไม่ได้ก็รวมๆประมาณห้าอันเลยครับห้าชิปเลยนะที่เราต้องหาเนี่ย ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงเดี๋ยวเราต้องไปดูแต่ละจุดนั่นแหละว่ามันคืออะไรบ้างนะ
หน้ากากกันแก๊สในหีบนี่ของใครของย่าเหร
น่าจะของ
อย่า
ไหนพี่
ผมพี่
ของมึงเหรอในหีบเนี่ย
เอาไปเลยพี่จะไปใช้ก่อน
แต่ว่าพี่ต้องแลกอย่างอื่นแทนนะถ้าพี่เอาไปใช้แล้ว
ทีนี้
จริงๆในห้องวิจัยก็ยังมีจุดที่เข้าไม่ได้อีกครับต้องใช้คีย์การ์ดอีกจุดหนึ่งนะ อันนี้เราต้องไปหามาอีกทีนะจากที่ผมลงมาดูอีกรอบหนึ่งมีสองจุดเลยที่เข้าไม่ได้นะครับอันนี้ คือตอนนี้ผมกำลังหาวิธีที่จะออกไปตรงโซนอีกโซนหนึ่งนะไม่แน่ใจว่าเราจะไป จุดไหนได้นะมันมีกำแพงล้อมอยู่หมดเลยนะครับ เนี่ยมันมีกำแพงกั้นอยู่อย่างนี้นะเออ
เฮ้ยยุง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 
วางหมด
แบ็คมึงเคาน์เตอร์มันได้นะน้อง
ยุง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 ต่อยแรงจังวะ
ย่าอยากได้หอกพึ่งอ่ะย่า
เคาน์เตอร์ยังไงเคาน์เตอร์ยังไงเคาน์เตอร์ยังไงเคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์ไงเคาน์เตอร์ยังไงเคาน์เตอร์ไง
ที่ขวาให้ตรงจังหวะที่มันพุ่งมามันจะ stun
เอาปะล่ะ นี่อ่าอุ้ยพี่วินตีโคตรง่ายเลยว่ะเคาน์เตอร์เนี่ย แมลงเต่าทองแมลงเต่าทอง แมลงเต่าทองแมลงเต่าทอง
มาเจอกันหน่อยไอ้เหี้ย
เองไม่กดเครื่องสแกนหาว่ามันอยู่ที่ไหน
เออแบ็คมาสแกนหาได้น้อง
ใช่ไม่ใช่ไม่เป็นอ่ะ
มันมี
โอ้ย คือตอนนี้นะครับเราต้องเตรียมตัวกันพอสมควรนะเพราะว่าการสำรวจครั้งนี้เนี่ย มันน่าจะอันตรายมากๆเลยเพราะว่ารอบนอกเนี่ยเราไม่เคยไปเลย เดี๋ยวยังไงตอนนี้เราจะต้องหาแมลงเต่าทองกันนะครับเพื่อเอาชิ้นส่วนมาทำเกาะ ขั้นสองกันทั้งหมดนะทุกคนเลยนะบอกบอกอย่างนี้นะเอ้ยคืออะไรวะ มันเปลี่ยนอ๋อเปลี่ยนสีเฉยเหรอ โอ้ยวาดวาดได้ด้วยเอ้ยเอาว่ะ
พี่ไม่รู้ผมก็ไม่รู้แล้วล่ะ
อ๋อพี่เคยวาดแล้วคือ มันต้องวาดสองฝั่งอะซ้ายกับขวา
เออ
อ่ะเดี๋ยวลองวาดดูนะ
ไปรอ ไปรอดีกว่าเผื่อมีสมบัติ
อาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยพี่
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้กอเว
เฮ้ยเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
กอเวห้า กอเวห้า
เฮ้ยใครเอาดักแด้มา
เฮ้ย
ไม่มีไม่มีผมผมตีผมตีแค่
ย่า
เอาดีๆ
ตัวด้วง
เอาดีๆ
มึงพูดมา
เออ
ไม่ผมไม่ได้ยุ่งเลย
เดี๋ยวเราสารภาพมาจะ
พี่
แต่พี่
ลดโทษให้
ชาย
อ่ะแต่แต่
กึ่งนึง
สภาพมา
แต่ พี่วินเนี่ยพี่วินข้างล่างพี่มาเอา
อะไรน้อง
เอาเอาอันนี้ไปก่อนเดี๋ยวผมไปหาของทำอะไรต่อ
ก่อพัง
เฮ้ย
ของทำรองเท้าให้
เสร็จกูดิแบบนี้โอ้โหเอาว่ะ
เล ย
อ่าทำรองเท้ามันขาด
เอาไปตีบวกแป๊บตีบวกแป๊บ อู้เวลห้า
อันนี้นะพี่วินเนี่ย
อะไรน้อง เฮ้ยพี่ได้ครบแล้วนะถ้าอย่างเงี้ย เรียบร้อยแล้วครบเซตแล้วนะ อ่าตอนนี้ผมก็ได้ชุดแมลงเต่าทองครบเซตแล้วนะแต่ว่าคนอื่นยังไม่ได้นะเดี๋ยวเราต้องหาช่วยกันนะอันนี้ เอาไปไปไปอ่าเช้านี้ครับเดี๋ยวเราจะแยกหาแมลงเต่าทองกันแล้วก็เอาชิ้นส่วนมาให้ได้นะครับเราจะขาดอีกสองเซตก็ประมาณยี่สิบครับ
เอ้ยรางวัลอะไรเริ่มเปิดอาทำงานหนักจนพังเอ้ยคืออะไรอ่ะรางวัลคือมดอันนี้พี่ผมเปิดเลยนะถ้าถ้าเราเปิดเราจะได้รางวัลสองพันห้า
ซ้ายบอ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยว
อุ้ยเอาเลยน้อง
เฮ้ยไอ้แบ๊ะแบ๊ะแบ๊ะเอา
มันเป็นบอสไม่ใช่เหรอวินไอวินมันมันคือบอสไอวินมันคือบอส
เอาไอ้เหี้ย
ช่วยไปคนเดียวเถอะปะ
ไอวินมันคือบอส
วิอาวุธกูกากน้องต้องหาอาวุธที่ดีกว่านี้มึงก็เออ
อาวุธกากหรือพี่กาก
ไม่ได้
เอาดี
ไม่ได้กากแค่อาวุธนะพี่
กูใช้ธนูกูใช้ธนูไม้นะธนูโคเบอร์นะ กูต้องการธนูใหม่ไม่มีใครทำผิดหรอก
พี่เข้าไปตีดิพี่เข้าไปตีตูดมันน่ะตีตูดมันน่ะกระสุนผมหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ่าแล้วมึง
เฮ้ยพี่
มึงไปล่ามึงไม่มีของอะไรวะหืมหืม
ถ้าพี่กระโดดจังหวะที่มันพุ่งมาไม่โดน
หืม
damage เว้ย
หืม จริงเปล่า ดูนะ
ยังยังพี่มันยัง
อ่าเอามาเอามา
โดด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 เอ้า
ใครเหี้ยละเฮ้ย
ผมยังไม่เห็นพี่โดดสักแอะเลย
บินบินบิน
สวยเอ้ยนี่ไงนี่ไง ตายแล้วพี่ตายแล้วพี่
สวย
ได้ได้ได้อู้ได้สี่ชิ้นเลยว่ะ
อันนี้ผลงานนะอันนี้ผลงานนะ
ตัวเดียวได้สี่ชิ้นเลย
อันนี้พี่ อันนี้พี่ได้ผลงานหรือยังน้อง
ผลงานอะไรมันเข้าตัวผม
ได้ยัง แล้วกูช่วยมึงตีเนาะ
<laughs> ไอสัตว์เอ้ยที่นอนพี่ไอใช่ไหมตรงเนี้ย
ใช่น้อง วินสู้
สู้ๆก็บ้าแล้วมาช่วยกันดิเฮ้ย
นี่ไง
กูโดนกระโดดสับ
เป็น
มาแล้วนี่กู
อยู่เนี่ย
แค่กำลังใจ
มาแล้วนี่ ไม่กูแบบมาแบบ
เป็นแค่กำลังใจที่ไร้ประโยชน์
เออ
มาตอนจบไง กูดัน
มาถึงไม่ทีไรก็จะตายแล้ว
การช่วยเหลือแท้จริงคือการต้องสร้างประโยชน์ให้กับทีม
เฮ้ยมันตดอะไรวะน่ะโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้ยยิงมาเพื่อ
โอ้ยโจจ้ากูคิดว่าแมลงเหม็นจ้า
จิ้มกูจิ้มกูทำไมจิ้มกูทำไมจิ้มกูทำไม
กูคิดว่าแมงเหม็น
ตายทีแล้วทำก
จ้ากูคิดว่าแมงเหม็นกูตีผิด
ู
โอ้ยพี่อะตรงนี้มันรังผึ้งสุดๆเลยนี่หว่าพี่ นี่คือ
มันคือ
โอ
สวรรค์ของค้
โคตรของรังผึ้ง
ใช่เหรอพี่
นต้องการผึ้งอ่ะ
ว้าวเฮ้ยพี่ย่าพี่ย่าว้าวว้าวพี่พี่ย่าว้าวดิ
กูกูอยากได้
ผมเห็น
ว้าว
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า
เป็นฝูงอ่ะ
โอ้
เป็นฝูงอ่ะ
ตาเพิ่งเรือเสือเพิ่งตื่น
ตรงไหน ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นอยากเห็นวะ
นี่ไงนี่ไง ธงเบิกแอล เปิดขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นวะ โอ้ย เฮ้ยตรงนี้มันออกไปได้นี่เดี๋ยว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 มันมีมันมีร่องแป๊บนึงนะขอดูก่อน
โอ้มี
ใช่ป่าวะ มันมีร่องตรงนี้เอ้ยได้นะเนี่ยอ๋อต้องใช้ระเบิดพี่เอาระเบิดมาระเบิดตรงนี้จบเลย งั้นเอาโอเคตรงนี้สามารถไปได้นะแต่เดี๋ยวต้องระเบิดออกนะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เอ้ย
เฮ้ยแล้วท่อตรงนี้มันยังไงวะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวลองลงเข้าไปดูดิ อุ้ยมีเห็ดเห็ดลาอะไรไม่รู้ข้างใน ตัด วิ ด่วนเลยอะ ด่วนเลยอะ อุ้ย อ๋อมีแค่นี้ว่ะพี่มันแค่เข้ามาเอา ไอ้แต้มเฉยๆมาเอาแต้มวิทยาศาสตร์เฉยๆ กูตรงนี้ไปได้อีกนี่หว่า ตัดดิ สวยแล้วกูเข้าลึกเกินไปแล้ว โหกูเข้าลึกเกินไปแล้วกูซวยแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโผล่เลยเฮ้ยพี่ผมมาโผล่ไหนไม่รู้
ห้องแลบแดนหมอกแล้ววะ
ห้องแลบว่ะ
อ่า
ผมมาโผล่ห้องแลบแต่เข้าไม่ได้มันล็อก
เฮ้ยแต่มันมีซุปเปอร์ชิปซูเปอร์เทคอยู่ตรงนั้นนะ
เออวะเชี่ยกูเข้ามาไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้โหตัวอะไรอีกวะเนี่ย เปิดประตู แต้มวิทยาศาสตร์ ห้าร้อย เฮ้ย ชิบหาย เชซี่ที เรียบร้อย เฮ้ยสองตัวล่ะ โอเคเปิดตรงนี้ เดี๋ยวผมสำรวจเลยแล้วกันนะครับ ความพยายามที่จะย้อนกลับอายุของเซลล์ในเห็ดดูเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดี การขยายพันธุ์ผันผวน แต่มีประสิทธิผลการเปลี่ยนจากเฟสหนึ่งไปสองเกือบจะเบลอร์ น่าจะมีเหตุผลมันดูเหมือนภาพเบลอร์ฉันกล้า ว่าแต่ใครถามคุณเบิร์กแอล คุณควรจะดูงานของคุณแทนที่จะมาดักฟังผ่านอินเตอร์คอมไม่ใช่เหรอ ฉันพูดถึงไหนแล้วนะ อืม อ่าใช่เพื่อนของฉันเห็ดมารัสมีอัสโอริอดิสคำตอบซ่อนตัวอยู่ในเนื้ออ่อนนุ่มฉ่ำนั่นแล้ว และฉันได้กินมัน ฉันจะกลับไปเป็นเวนเดลที่ปกติดังเดิมทันที เหมือนกับก่อนที่เรื่องทุกอย่างนี้จะเลยเถิด ฉันจะเข้าไปในห้องนำเสนอและแสดงโอมิเนนเหล่านั้น เจ้าพวกโอมิเนนบ้านั่นที่ฉันเป็นส่วนหนึ่ง คุณคิดว่าอย่างไรบ้างผู้อำนวยการชเมสเตอร์ทูดี้และเด็กๆจะกลับมาทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ ฉันแค่ต้องการ mushroom ที่ระเบิดเหล่านี้เพื่อใช้เปิดเผยความลับให้ได้รู้กัน ประทานโทษดรทอลลี่ คุณบอกว่าคุณต้องการเห็ดระเบิดอย่างนั้นเหรอ โอ้โห อันนี้คือเห็ดระเบิดที่ว่านะครับ คือมันเป็นเชื้อราระเบิดอะ เดินไปยังไงวะเนี่ย โอ๊ะโอ๊ะ โอ๊ะ โอ๊ะ อ่ะ เปิดตรงนี้ ประตู ข้างในมีของ โอเค โอเค คันโยกตรงนี้ สูตรแซนด์วิชญี่ปุ่นแอปเปิลพิษ อ๋อ เป็นสูตรอาหาร ราชินีมดแดงเจือด้วยพิษ อ๋อ นี่เอาไปให้ราชินีมดได้ไง โอเคจำได้ละ อ่ะ มีเทปตรงนี้ครับ ทูรี่พูดถูก ก็เหมือนอย่างที่เคยแหละ บางทีเธอก็ควรเป็นนักประดิษฐ์ไม่ใช่ฉัน ฉันน่าจะฟังเธอตอนที่เธอยืนการว่าฉันต้องหยุดการทดลองได้แล้ว แต่ถ้าฉันเลิกตอนนี้ ฉันจะไม่มีอะไรโชว์เลย ไม่มีทูดี้และเด็กๆไม่มี เอส แพ็ค อาร์ ยิ่งฉันอยู่ที่นี่นานเท่าไหร่ก็ยิ่งอ้วนขึ้นอายุมากขึ้น รอยย่นเยอะขึ้น เฉาลงเรื่อยๆ แต่ทำไมกัน ฉันกำลังจะกลายเป็นอะไรไปนะ ไวรัสที่ย่นเคลื่อนไหวจนควบคุมไม่อยู่ ตอนนี้พวกเขาเป็นครอบครัวของฉันแล้ว แม้ว่าเราจะแตกแขนงเป็นต้นไม้วิวัฒนาการกว่าพันล้านปีก่อนนิดๆ ฉันรู้สึกได้ว่าเราเข้าใกล้กันอีกครั้งแล้ว เราทุกคนข้างล่างนี่ต่างเป็นคนสนุกสนานไม่ใช่เหรอ อย่ามองฉันแบบนั้น อย่างน้อยก็ไม่มีใคร เคยได้ยินเรื่องเห็ดลูกเกดใช่ไหมล่ะ ใช่หรือเปล่า อ่าเหมือนจะไม่รู้เรื่องนะผมว่า <laughs> แฟ้มตรงนี้นะบอกว่าลาก่อนเวนเดล ในจดหมายฉบับนี้จะไม่มีอะไรที่เราไม่ได้โต้เถียงกันในช่วงที่ไม่กี่ปีผ่านมา มีอะไรให้พูดถึงไหม มันทำให้ฉันใจสลายที่จะยอมรับ แต่เราต้องการเปลี่ยนแปลง ฉันขอโทษที่ไม่สามารถทนน้ำตาตกได้อีกต่อไป ฉันไม่สามารถทนดูความผิดหวังบนใบหน้าของเด็กๆ ของเราคืนแล้วคืนเล่าในขณะที่แกล้งทำเป็นว่าทุกอย่างจะดีขึ้น ดังนั้นเรากำลังขึ้นไปทางเหนือเพื่อที่จะหาน้องสาวของฉัน ฉันต้องใช้เวลาในการคิดและตัดสินใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกต่อไป กรุณาอย่าโทรหาฉัน ฉันจะไม่ตอบ หากคุณต้องการพูดคุยเกี่ยวกับสถานที่ที่เราไป จากที่นี่คุณจะต้องดึงตัวเองออกจากงานของคุณและขับรถไป ฉันจะรักคุณเสมอเวนเดล และฉันเกลียดที่เราจะลงเอยแบบนี้ แต่มันก็เป็นไปแล้ว ขอให้ดูแลตัวเองและอย่าลืมกินอะไรดีต่อสุขภาพ ทั้งเวลานี้และต่อไปเรื่อยๆอดีตภรรยาของคุณชูดี อ่ะอันนี้เป็นจดหมายจากภรรยาของเขานะครับ อุ้ยตรงนี้ต้องใช้ระเบิดโอเค เราต้องเตรียมระเบิดมาด้วย อ่ะแต่ตอนนี้สแกนมือได้คืออะไร มันมีสองจุดสามจุดบ้างตอนนี้ที่จะต้องใช้ระเบิด แต่ที่นี่ผมว่าน่าต้องใช้อีกอะ
ระเบิดใช้ไข่มดหนึ่ง แล้วก็เชื้อราสอง หญ้าที่เหลือหญ้าแห้งกับกาก
อืมโอเคโอเคเราเราออกข้างนอกได้เลยทั้งนั้น
ยังไม่ได้เก็บหญ้าปลาไหลเลย
ให้ให้คนนึงนำก็พอมันจะได้ไม่เปลือง
โอเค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 
ไม่ต้อง มันต้องลำน้ำใช่ไหมนี่ต้องใช้ของปลาไหลเหรอ
อะไรเนี่ยเลยเขาเดินหาเก็บน้ำค้างอีกคนนึงก็เดินตามต้อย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 โอ้
แดกไปเรื่อยอ่ะ
หันไปที่ไรก็เจอไอ้อะ กูเบื่อว่ะ
อ้าวไม่ดีเหรอ
เออมาเหมือนเงาอ่ะแดกทุกอย่าง
<laughs> ไอบีนี่มันลังมดเหี้ยไปที่อื่นทำไมนี่
ก็นี่แหละทางของเราอ้อมขวาไปนิดนึงก็เจอแล้ว
ใช่เหรอวินมึงอ้อมหรือเปล่าเนี่ยไม่
ไม่ไม่ไม่นี่มาทางนี้
อยากไปกระจัดมากกว่านะ โอเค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 
ไม่พี่จะพี่จะผ่านดงแก๊สก็แล้วแต่พี่อ่ะผมไม่ไปคนหนึ่งมีแต่แมงแบนแมงเบิร์นอะไรไม่รู้
เออว่ะก็จริงน้อง วินกูโตวินกูโตวิน
เอาพี่ไอ้ <laughs>
นี่ไงท่อตรงนี้นี่
พี่น้อง
แต่ทำอาหารแถวนี้ดีกว่าผมเตรียมของ
ก็ข้างบนเหรอ
ไม่ไม่ไม่ข้างล่างข้างล่างพี่ผมแค่เดินมา
มาครบเลย
อ๋อโอเค
ชิวๆเฉยๆพี่ตกก็ตกไปเถอะมันก็มีค่าเดิน
โอเค
อืม
คือจะเท่มากเถอะ
ใช่ใช่
เนี่ยมันไกลเดี๋ยวมันจริงๆมันไกลขนาดนี้เหรอหรือมึงเดินอ้อมนี่บอกกูดิ
อ้อมไงอ้อมไงอ้อมนิดนึง
เรามีเรามีหน้ากากแกนะเผื่อมึงไม่รู้
เดี๋ยวพี่ไม่รู้มีแมงตดข้างหน้านะ
ครับผมมึงสู้เหรอมึงเอาเอาใช่ไหมนี่
ไม่เดินหนีดีกว่าพี่เปลืองกระสุน
แล้วมึงโอเคเวียตีทำไมวะ
มันเห็นผมมันมันเห็นผมมันเห็นผมเมื่อกี้มันเห็นผม มันไม่เกี่ยว
เราสามารถวิ่งหนีได้นะทั้งแบบไม่ต้องตีตอบโต้อะมึงรู้หรือเปล่า
เออผมรู้ ผมไม่แค่อยากให้พี่โดน
เออ โอเคโอเค
เฮ้ยพี่เอาเอาคนแก่นี่ไปดิสัสกูไม่ไหวแล้วว่ะไอ้เหี้ยบ่นบ่นไม่หยุดเลยอ่ะ
แรง
กูทำอะไรก็บ่นไหนเหี้ยกูไม่เข้าใจว่ะเอาไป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 โอเคเดี๋ยวเราไปบุกกันต่อนะในนี้
แรงเดินยังไม่มีเลย
อ๋อขวาร้ายซ้ายดีไปถามตามพี่วินก่อนพี่งั้นอ่ะ
มามาตามพี่ดิน้องมึงจะไปขวาร้ายซ้ายดีทำไม
ทางนี้ทางนี้พี่
เออขออะไรได้ดีทำไม
เออ
เอาล่ะ
อุ้ย
วางระเบิดไปแล้วกู บึ้มมาเรียบร้อยพี่เรียบร้อยแล้วลุยเลยลุยเลย
ไปหาระเบิด เฮ้ยอะไรอะยุงยุงยุง
ไม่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 เก่งไม่เก่งขนาดนั้นหรอก
อุ้ยที่อะไรอ่ะที่ใหม่เหรอ
เฮ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋ออ๋อไม่ใช่พี่มันมันมัน
เอ้ยอุ้ย
โอ้
ทะลุอีกฝั่งว่ะโอ้ยเฮียเอ้ย
เฮ้ย
พี่ระวังนะพี่หรือว่าตรงนี้มันเปิดหน้าแลบเหรอหรืออะไร
หรือว่ามันหรือว่ามันเป็นที่
เหมือนเมื่อกี้ที่เราระเบิดออกมาคือระเบิดออกมาข้างนอกเฉยๆนะครับ
ทางออก
เป็นทางออกเออประมาณนั้นอะ
เจอคีย์การ์ดเจอคีย์การ์ด
พี่ไอ้โดนขัง
คีย์การ์ดเหรอ
เจอคีย์การ์ด
เฮ้ย
นี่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 ศพ
เฮ้ยเอาว่ะ
เฮ้ย
ศพ
โอเค อ่ามีคีย์การ์ดแต่ว่าไม่ใช่คีย์การ์ดที่เราต้องใช้จริงๆแต่ว่าน่าจะไปเปิดสักที่หนึ่ง
พี่วินหิวเปล่า
ภาพที่น่าสงสัย บันทึกการลาดตระเวน สมาชิกคณะสำรวจดีรีด แผนกภายนอกหน่วยพิเศษวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม หนึ่งเก้าแปดเก้า หากฉันจับเจ้าสเมกเตอร์นั่นได้แล้วก็ฉันจะหักคอเขาให้เหมือนกับบิลลี่ฮอกแห้งๆเลยเขาหายใจรดต้นคอของผู้บัญชาการเกี่ยวกับโครงการ โอ อาร์ ซี สุดพิลึกนั่นมาหลายเดือนและตื่นเต้นว่ามันจะกลายเป็นอนาคตของการทำสงครามฉันก็ไม่แน่ใจว่าจับได้ไม้สั้นหรือเปล่าแต่ฉันจบลงด้วยการสมัครใจเข้าร่วมกับสิ่งที่ค่อนข้างจะดูเหมือน ภารกิจธรรมดาธรรมดา ยึดแคมป์ที่จุดโรยตัววางรากฐานสำหรับการปฏิบัติ โอ อาร์ ซี เลี้ยงดูพวกคออ่อนในสภาพแวดล้อมอันป่าเถื่อนทำการลาดตระเวนอย่าทำถั่วหกอย่าติดต่อกับใครง่ายพอที่จะทำให้คำสั่งไม่ดูเหมือนนิยายสยองขวัญแต่เป็นจริงนะเหรอที่กันดารแบบนั้นเป็นพื้นที่ที่อันตรายขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยนักล่าเลือดเย็นและการทดลองที่หลุดโลกฐานของคุณมีแขกเป็นเด็กขนาดสี่ร้อยนิ้วและพวกหัวหมอที่ติดอยู่กับคุณก็ไม่มีใครอยากทำงานด้วยกันเลยดังนั้นคุณจึงอยู่ตัวคนเดียวที่นั่นแขนเล็กๆอาวุธบอบบางไม่เหมาะกับงานแบบนี้หวังว่าคุณจะใช้กิ่งไม้ก้อนหินได้ดีนะโอ และคุณจะต้องแห้งเหี่ยวไปเหมือนกับนิ้วมือที่เปื่อยตอนอาบน้ำนี่มันเป็นตั๋วเที่ยวเดียวขอบใจมากเลยโอมิเนนต์คุณคงคิดว่างานที่นั่นตึงเครียดมากแต่มันก็ทำให้เรามาถึงสถานการณ์ปัจจุบันฉันกำลังถ่ายรูปหลอดเลือดเรืองแสงแปลกๆในตอนที่ข้อความฉุกเฉินดังระงมไปทั่วห้องแลบใต้น้ำแห่งนี้ฉันต้องรีบวิ่งออกมาจากที่นี่ก่อนที่มันจะระเบิดเหมือนกับเด็กที่หิวโหยกำลังเขย่าเศษมันฝรั่งทอดออกจากถุงหมอกหนากระจายเข้าตัวมาพร้อมกับกองทัพแมลงอันน่าขนลุกที่ระเบิดได้พวกมันยังจับฉันไม่ได้และกระเป๋าที่ฉันถูกกระแทกเข้ามาอยู่ตอนนี้เหมือนจะพอมีอากาศให้หายใจได้ ฉันยังไม่ได้ตื่นตระหนกหากฉันไม่รอดฝากบอกแม่ของฉันด้วยว่าฉันรักเธอ บิ๊กดี เปลี่ยน ยกเลิกการติดต่อเป็นหน่วยพิเศษที่ ได้รับภารกิจหนึ่งนะเออประมาณนั้น อ่าแล้วก็ตาป้องกันเอ้ยจริงๆอันนี้มันคือตาป้องกันเฉยๆผมกดใช้เลยอะเข็มกลัดจากนักวิจัยวิทยาศาสตร์ชื่อดังให้สิทธิ์การเข้าถึงแผนกเฉพาะของพวกเขาอ่าโอ้มีประตูตรงนี้เหรอเออว่ะไอ้ไอ้ประตูตรงนี้ตอนแรกมันเข้าไม่ได้
นี่นี่ตาม นี่ตามนี่
อ่ะแฟ้มตรงนี้บอกว่าผลลัพธ์เฟสสามระเบิดการกลายพันธุ์เฟสสามกำลังคืบหน้าในอัตราที่ไม่สามารถหาปริมาณได้และพวกมันได้แพร่กระจายไปยังชีวิตท้องถิ่นอ่ะก็เกี่ยวกับการแพร่เชื้อราเห็ดนี้นะครับประมาณนั้น ฉันไม่อาจสรรหาถ้อยคำอธิบายที่ฉันมีต่อสิ่งมีชีวิตที่เรียบง่ายเหล่านี้ได้เลยบิดเบี้ยวและถูกดัดแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่หิวโหยน่ากลัวและระเบิดได้ ความพยายามที่จะย้อนกลับหรือชะลอการเปลี่ยนแปลงของสปอร์ที่แปลกประหลาดหรือสิ่งมีชีวิตที่แพร่กระจายไปจนไม่เกิดผล ฉันกำลังมอบหมายให้เบิร์กแอลจับตาดูสิ่งทั้งหมดและแนะนำขั้นตอนการป้องกันความปลอดภัยเพื่อให้ห้องปฏิบัติการเหล่านี้ปลอดภัยความหายนะที่อาจจะเป็นเพราะความเชื่อมั่นของฉันใน Raw Science เป็นตัวเร่งปฏิกิริยาสำหรับการเติบโตและการเปลี่ยนแปลงถูกผนึกไว้ในขณะนี้เขาทำการวิจัยเกี่ยวกับพวกที่ติดสปอร์อะไรประมาณนั้นนะ และตรงนี้ เปิดประตูอุ๊ย พี่ลุยเลยพี่พี่ลุยเลยพี่
อุ้ยเอาอ้าวพี่ไอ้
เดี๋ยวยิงลูกสมุนให้แล้วกันโอ้โหเยอะมากอ่ะ
ผมวางระเบิดนะผมโยนระเบิดนะ
โอเคเหมือนจะเป็นพวก แมลงกลายพันธุ์ต่างๆนะที่ยึดห้องวิจัยนี้ไว้แล้วนะครับประมาณนั้น
โอเคโอเคพี่ชุบไว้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 เร็ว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 ปุ๊บเออโอเคเอาชุบไว้มาพี่ช่วยเพื่อนได้เยอะมาก
มัน โอ้ยโดน
โอเค
พวกตัวเล็กแม่งยั่วเยอะมากอ่ะ โอ้ยิงยิงยิงตายยากด้วย
อ่ะวิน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 
คือ
เลือดขึ้นปะ
แล้วผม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 ตื่นมาผมจัดเลยจัดเลยมา
เรียบร้อยเรียบร้อย ตีเลยตีเลยเออ
เอ้ย
เย้
มาช่วยแล้วเว้ย
อะไรวะ มาทำไมวะ โอเค ไปประตูต่อไปกันครับ เมื่อกี้ที่เราออกไป
อุ้ยนี่ไงตายหรือ
คุยของ
ที่เราใช้ระเบิดมันคือทางออกไงเออ
เปล่า
หิวพี่หิวหิวหิว
ตัวนี้คือที่ที่เราไปต่อได้ละ ไป สิ่งนี้หายไปซึ่งไม่ดีเลย แย่ถึงแย่มากๆความล้มเหลวโดยเนื้อแท้สุดยอดงานฝีมือสัตว์ประจำถิ่นกำลังโกรธมากเห็ดเหรอกำลังระเบิดสภาพของฉันเหรอเหมือนนิ้วเท้าเด็กจากการอาบน้ำนานๆเลยเบิร์กแอลนายอยู่หรือเปล่า นี่คือการทดสอบหรือเปล่า ใช่เบิร์กแอลมันคือการทดสอบตั้งใจฟังให้ดีเรากำลังจะทิ้งที่นี่เริ่มต้นโปรโตคอลแผ่นดินที่ลุกโชนได้แต่ว่าดรชาลีการจำลองต่างๆบ่งชี้ให้เห็นว่ามีความจะเป็นเกิดขึ้นล้มเหลวร้ายแรงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฉันรับรองกับคุณว่าเปอร์เซ็นต์นั้นสูงกว่านั้นมากๆลงมือสิ ปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บปิ๊บคุณแกล้งส่งเสียงปิ๊บปิ๊บทำไมไหนบอกว่านี่เป็นการทดลองไง ฉันประชดล็อกดาวน์ห้องปฏิบัติการให้สำเร็จระเบิดกระป๋องต่อรายละเอียดโปรโตคอลและไปพบฉันในห้องปฏิบัติการรังมดดำ โอ้ยนี่ไงนี่ไงแผ่นดิสดูเปอร์สามโอเคอันนี้ เอาไปให้เบิร์กแอลนะแล้วก็ตรงนี้ซูเปอร์ชิปหมอกควันโอเคได้มาแล้วเราใส่แผ่นดิสดูเปอร์เข้าไปครับอันนี้ก็จะสามารถโคลนอะไรได้เพิ่มเข้าไปอีกนะหรืออาจจะถูกลงเงี้ยเออ แล้วก็เอาชิปให้เบิร์กแอลไปฉันได้ซูเปอร์ชิปมาอีกแล้ว ความมีไหวพริบของคุณเป็นสิ่งที่น่าทึ่งอย่างแท้จริงแม็กซ์เวลล์สมอลฉันคิดว่าคุณน่าจะตายไปแล้วโอเคขอบคุณมาก ส่งชิป มาให้และหวังว่ามันจะมีข้อมูลที่ดีที่สุด อีกหนึ่งครั้งกำลังประมวลผลซุปเปอร์ชิปหมอกดรชอลลี่พยายามถอดรหัสคุณสมบัติอมตะของเห็ดแต่ภัยพิบัติเกิดขึ้นก่อนที่เขาจะสามารถทำได้สำเร็จ ความทรงจำดีๆทั้งหมดกำลังจะกลับมา เอาละเอาละเอาละมีข่าวดีเรากู้คืนสูตรค็อกเทลขยายร่างได้ส่วนหนึ่งแล้วแต่ไม่ใช่ทั้งหมด และฉันมีเศษเสี้ยวความทรงจำบางอย่างเกี่ยวกับจาวามาสติก คุณรู้อะไรเรื่องนี้บ้างไหม มันคืออะไรอ่ะพ่อแม่ของฉันไม่ยอมให้ฉันดื่มกาแฟ มันคือเครื่องชงกาแฟเหรอเครื่องชงกาแฟการพัฒนาที่น่าสนใจแม้ว่าฉันจะไม่ได้ชอบรสชาติของกาแฟแต่ฉันรู้สึกเลยว่าสิ่งนี้เข้ามาอยู่ในสมการได้อย่างไร เรากำลังไขปริศนาแต่เรายังทำไม่เสร็จยังขาดซูเปอร์ชิปอีกหนึ่งอันอ่าแล้วก็บอกความฝันของเราให้กับ เบิร์กแอลได้รับรู้นะครับอ่าอ่าความทรงจำที่ กระจัดกระจายมากขึ้นของคุณเราจะนำมาวางซ้อนกันเหมือนส่วนผสมของเบอร์เกอร์เป็นผลข้างเคียงที่พบบ่อยในกระบวนการการหดตัวความทรงจำไม่ใช่คำอุปมาเบอร์เกอร์นั่นเป็นเพียงวิธีที่ถูกโปรแกรมให้เข้าใจโลก ฉันช่วยอะไรได้บ้างโอเคเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรที่เราต้องรับรู้บ้างนะครับนักวิทยาศาสตร์ทำการทดลองกับฉันตอนที่ยังเด็ก หากพวกเขาปฏิบัติตามคู่มือวิทยาศาสตร์เชิงปฏิบัติของโอมิเนนต์มีแนวโน้มว่าพวกเขากำลังจะบันทึกผลข้างเคียงของกระบวนการลดขนาดซึ่งมีอยู่บ้าง ความทรงจำเสื่อมระยะสั้นอาการท้องผูกภาวะขาดน้ำรวมถึงอาการปวดเล็กน้อยอื่นๆสำหรับผลข้างเคียงระยะยาวไม่มีอะไรต้องห่วงเลยเพื่อนนายดูสดใสยิ่งกว่าขนมพายเนื้อแบบไม่แช่แข็งซะอีก มุกฝรั่งฝรั่งนะชีวิตบางสิ่งเกี่ยวกับโครงการ โอ อาร์ ซี เอ่ออันนี้ที่เราได้บัตรมาด้วยนะครับได้ข้อมูลจากอ่าศพนะครับ โครงการ โอ อาร์ ซี เหรอนั่นไม่ใช่สิ่งที่ดรชอลลี่เคยคุยกับฉันอย่างแน่นอน ออมีเนนต้องการให้นักวิทยาศาสตร์ใช้ชื่อรหัสสำหรับโครงการของของพวกเขา ในที่สุดฝ่ายการตลาดก็เข้ามามีส่วนร่วมในการคิดชื่อ ฉันได้ยินมาว่านักวิทยาศาสตร์คนหนึ่งได้ได้ใช้ชื่อรัฐของอเมริกาตามลำดับเวลา ช่างเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมจริงๆแต่ฉันพูดนอกเรื่องไม่ว่าโปรเจกต์ โอ อาร์ ซี จะมีชื่อว่าอะไรชื่อนั้นก็ดูน่าฟังแปลกๆก็เป็นโครงการเดียวกับโอมิเนนนะครับเอาง่ายๆนะครับ
ไอพี่
โอมิเนนนี่น่าจะเป็นองค์กรที่ไม่ดีลึกลับอะไรอย่างนี้นะสรุปแล้วเบิร์กแอลก็ต้องการชิปอีกอันนึงอยู่ดีนะครับแต่ก็ได้ความทรงจำมาเพิ่มแล้วนะโอเคทีนี้ครับเราจะเอาระเบิดนะมาระเบิดที่นี่กันนะซึ่งมันจะเป็นเส้นทางที่เราจะไปอีกฝั่งของกำแพงได้นั่นเองพี่เอาไปวางดิ
ใช่
โอ้น่ากลัว
แล้วอยู่ตรงนั้นนะแล้วอยู่ตรงนั้นนะ
ตูม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยเอาว่าสัตว์ใหม่ว่ะสัตว์ใหม่ว่ะพี่ เฮ้ย แต่ว่ากำแพงมันมีหลายชั้นปะมันเหมือนจะมีอีกชั้นหนึ่งนะตรงนั้น โอเคเหมือนตรงนี้จะเป็นอีกโซนหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็มีสัตว์ใหม่ๆด้วยนะอย่างที่เราเห็นตัวเมื่อกี้คือ
แมง
แมงอะไรวะแมงแมงตัวกลมอ่ะเออ
แมงกีนูน
แมงแมงกินูนนะครับตามนั้นเลย
นี่อะไรแรกมันกินหมด
ไอ้สัส อ่ะก็ประมาณนี้นะครับน่าจะเปิดไปอีกโซนอีกฝั่งเลยเดี๋ยวเรามาสำรวจกันในรอบหน้าแล้วกันนะแล้วก็ชิปนะครับจริงๆก็ขาดอยู่อีกอันหนึ่งนะในตัวข้อมูลบอกว่าเราขาดอีกแค่อันเดียวก็คือตรงนี้นะครับ
ลองข้าวเลย
เราต้องไปหามาอีกอันหนึ่งนะซึ่งไม่แน่ใจว่าแค่อันเดียวจริงๆหรือเปล่าเพราะว่าในแมปเนี่ย
วิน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  มาแล้ววิน
เพื่ออะไรวะ
ลองตีดิ
แมงม้วนอ๋อนั่นมันคือแมงม้วนแมงม้วน
โอ้ด่า
เพราะว่าในแมปจริงๆแล้วมันมีอีกหลายจุดนะอย่างเช่นตรงนี้นะชิปเบิร์กเอลเนี่ย
เลือดโคตร
หรือว่าตรงนี้เนี่ยก็ใช่นะครับตรงนี้ หรือจะเป็นตรงนี้ก็ใช่นะครับคือคือมันใช่หมดเลยอะประมาณนั้นอะ
ไปเพื่อ
เวียนน้องแท็กซี่ วินแท็กซี่
ฮะ
แท็กซี่พี่
แท็ก
<laughs> เออขอขึ้นดูดิ จะถึงถึงกี่โมงวะเนี่ย
ไปเลย
อ่ะสำหรับคลิปนี้พอไว้นี่ก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
เออ
เฮ้ย
โอ้
ไอ้ไอ้เหี้ย
ย
เฮ้ย
โอ้ยมันหมุนมันหมุนมันหมุนเออ
เหี้ยมันกิ้ง